ให้เห็นแผลตรงเนี้ค่ะาาที่กิี้ก็ดึงขึ้นไปตรงนี้ามาดูผมขึ้นแลออ้วหมอเขาแหวกเส้นผมเราเป็นร่องเปนอะไรแบบสวยมากอะแบบไม,ไม่มีแผลเลยดูดิค่ะวันนี้พี่สุก็จะมาอัปเดตหลังจากที่ทำหน้าวันนี้ครบ3เดือนพอดีนะคะคก็คือตามันตกมากค่ะทั้งคิ้วทั้งหนังตาบน ุงตาล่างทั้งหมดเนี่ยค่ะล่องน้ำมงน้ำหมากมันไหลลงหมดทั้งแถบเลยมันทําให้เราดูแก่เกินวัยทั้งล่องน้ำหมากทั้งถุงใต้ตาแล้วก็หนังตาด้านบนที่สุดลงมารวมทั้งเนี่ยตรงนี้ด้วยค่ะมันกังวลไปหมดเลยนะคะก็เลยตัดสินใจมาที่เดลวันยูค่ะบริการที่พิสูจน์ทำนะคะก็คือซับบาวริแก้ไขหนังตาตกโดยการซ่อนแผลไว้ใต้คิ้วนะคะ แล้วก็มีการผ่าตัดดึงหน้าด้วยนะคะ3ส่วนเลยค่ะแล้วก็ผ่าตัดถุงไขมันใต้ตาค่ะอันสุดท้ายนะคะก็คือการผ่าตัดไขมันใต้คางหรือว่าเหนียงนั่นเองค่ะ3เดือนที่สุนารีดึงหน้าอันนี้คือแผลหน้าหน้าหูนะค่ะแล้วก็้าง้างนี้หลังทําหลังทํากี่วันพี่สูุไปทํางานก็ <S <S หนูหนูพักหกวันก็ไปทํางานค่ะก็ทํางานได้นะคะ พอพาออกมาปุ๊บอะวันนั้นอะหนูยังคิดว่าหมอลืมตัดถุงใต้ตาให้หนูเพราะหนูไม่เห็นแผลเลยผมขึ้นแล้วหมอเขาแวกเตเส้นผมเราเป็นร่องเป็นอะไรแบบสวยมากอะแบบไม,มไม่มีแผลเลยดูดิเนี่ยนะนี่สามเดือนนะแต่ว่าถ้าหกเดือนนะคือไม่มีแล้วจึงไม่ผิดหวังเลยแล้วตัวสุเองทําก็ไม่ผิดหวังเลยเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาอย่างที่สุบอกหรือมากกว่าที่สุเป็นก็สามารถเข้ามา ขอคำปรึกษาคุณหมอได้บอกได้เลยนะคะว่าสุทับใจมากๆที่ได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ